สวัสดีครับพบกับผมนะเบสบอยนะครับจากช่องแมงกาบี้ฟิล์มนะครับ ทักทาย FC นะครับ ยามเย็นๆแบบนี้เนาะนะครับ วันนี้แมงกาบี้ก็ไป งานผูกข้อมือนะครับ มา ที่จังหวัดตากนะครับ ตอนนี้แมงกาบี้ ไม่สบายมากเลยนะ เสียง ไปหมดแล้วหวัด ก็เป็นเยอะด้วยนะครับ ก็กลับมาถึงก็ได้กินยาแล้วก็นอนนะครับ แล้วก็ เราได้ตื่นขึ้นมา เราก็จะทำคลิป นะครับ ก็คลิปนี้ก็ทำอีกคลิปหนึ่งก็คือไปรดน้ำดอกไม้เนาะแล้วก็ อาบน้ำเสร็จก็เดี๋ยว มาไลฟ์สดนะครับ พูดคุยกับ FC เนาะทุกคน นี่ครับเจ้ามอมก็มานอนอยู่ตรงนี้ครับ อ๋อเจ้ามอม อ๋อ นอนแข้งนอนแข้ง นี่ครับเจ้ามอมก็มานอนรอท่านะครับ เดี๋ยว จะจุดยายุงให้นะครับ รอสักครู่นะมอมนะแล้วจุดยายุงให้ หลับ <laughs> ต้องจุดยายุงครับ เดี๋ยวยุงมานะครับอ๋อยืดยืด มอมนอนสบาย วันนี้จะมอมอยู่เฝ้าบ้านนะครับ เพราะว่าทั้งวันก็ไป งานมานะครับ โอเค วันนี้เสียงผมไปเยอะเลยครับทุกคน สงสัยพรุ่งนี้ต้องไปหาหมอใช่ไหมนะครับ เพราะว่าอาการเหมือนจะแย่มากๆเลยนะครับ ครับตอนนี้ผมก็ได้จุดยากันยุงนะครับ ให้กับเจ้ามอมแล้วนะครับ ยุงจะได้ไม่กัดนะครับ โอเคเราไปรดน้ำดอกไม้กันครับ เดี๋ยวเรา อันนี้คือไม้นะครับที่ตัดมานะทุกคนนะนี่ครับไม้ประดู่ ยางเมื่อวานยาง ติดมือเต็มเลยนะเพราะว่าไม้มันสดครับ แต่แก่นไม้สวยมาก ไม้แข็งนะครับ ไม้ประดู่ นะครับ ได้ไม้ประดู่มาเขาให้มานะครับ ก็จะเลื่อยทำไม้แผ่นแล้วก็ทำเสาไม้ทำเสาบ้านนะทุกคน อันนี้คือไม้ที่เมื่อวานไม่ได้ถ่ายให้ดูนะ โอเคโซลาร์เซลล์ก็ติดละ เดี๋ยวเอา โซลาร์เซลล์ตรงนี้นะครับ ไป ไว้ประจำที่นะครับ นี่ครับบรรยากาศที่บ้านนะครับ นี่ครับไม้ที่ตัดฟืนถ่านมาเมื่อวาน นี่ครับเป็นกิ่งเป็นก้านมันนะครับ ไม้ประดู่นะครับ โอ้ดวงจันทร์นะทุกคนนะครับดวงจันทร์ โซลาร์เซลล์ก็ติดหมดนะครับ นี่เป็นบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับที่ บ้านของแมงกาบี้เนาะทุกท่าน เอาละแล้วก็จะเปิด น้ำรดดอกไม้นะครับ พรุ่งนี้ถ้าอาการผมไม่ดีขึ้นผมจะไปฉีดยานะทุกคนนะไม่ไหวแล้ว วันนี้คือ ถ่ายคลิปไปเสียงแทบจะพูดไม่ได้เลยนะครับอูอี้อูอี้ไปหมดนะครับ เพราะมันคัดจมูกนะครับผมโดนพัดลมเป่าด้วยครับทุกคน วันนี้รีบไปครับไม่ได้พกยาพ่นจมูกไปนะครับ ถ้าเราพกยาพ่นจมูกไปมันก็ช่วยให้จมูกเราโล่งได้นะ แต่ผมไม่ได้พกไปนะวันนี้ก็ทรมานเหมือนกันนะครับ ดมยาดมมันไม่ค่อยได้ช่วยอะไรนะครับไม่เหมือนยาพ่นนะครับ ก็ทรมานครับช่วงที่เป็นหวัดนะฮะ ก็มีคนไม่สบายหลายคนนะทุกคนนะ ที่ผมไปวันนี้ก็ ญาติๆก็มีไอมีเป็นไข้เหมือนกัน <coughs> ก็ดาวเรืองนะครับคงจะได้ปักหลักแล้วก็เอา เชือกฟางรัดนะครับ <coughs> เพราะตัวนี้นะครับมันล้มจริงๆนะทุกคนนะสงสัยพรุ่งนี้เช้าต้องรีบจัดการครับเพราะว่า เนี่ยดูจากทรงแล้วมันล้มนะครับ ถ้าไม่รีบดามเอาไว้มันก็จะล้มทั้งหมดมันก็จะไม่สวยนะครับ ต้นมันจะไม่ตั้งตรงนะครับ เมื่อเช้าเนี่ยคือไม่ได้รถนะครับไม่ทันนะครับเพราะรีบไป7 โมงกว่าเลยนะครับ พอรีบอาบน้ำเสร็จแต่งตัวเสร็จปุ๊บรถมารับนะครับเพราะว่าเรา นั่งรถยนต์ไปนะครับ พิธีผูกข้อมือก็เป็นไปอย่างเรียบง่ายนะทุกคนนะครับไม่ได้พิธีรีตองอะไรมาก ไม่ต้องมีเครื่องไฟไม่ต้องมีอะไรมากมายญาติผู้ใหญ่รับรู้ก็เท่านั้นนะครับ <coughs> แล้วก็วันนี้ต้องบอกว่าทางญาติ ฝั่งผู้หญิงนะครับ ฝั่งแฟนของลูกพี่ลูกน้องเนี่ยนะครับเขาไม่เรียกสินสอดสักบาทเลยนะ แค่ผูกข้อไม้ข้อมือ ไม่ได้เรียกเงินเลยครับ ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ ไม่ต้องมีค่าสินสอดนะครับ ถ้าถามว่าผมจะมีแบบนั้นไหมก็ต้องรอดูอนาคตนะครับทุกคนก็ทุกคนมันก็ต้องมีคู่เนาะ หรือบางคนไม่มีก็แล้วแต่แต่ว่าสำหรับผมยังไงผมก็มีคู่แต่ คู่เราคือคู่คนไหน คือคู่ที่แท้จริงเราก็ยังไม่รู้นะครับ ก็ต้องลองคบกันไปก่อน ถ้าเจอนะครับ ถ้าเราคบกันไปแล้วอยู่ด้วยกันนานๆแล้ว ไม่มีปัญหาอะไร นะครับแล้วก็ รักกันดีแล้วจนวันหนึ่ง ตกลงปรงใจว่าจะอยู่ด้วยกัน ตลอดทั้งชีวิตแล้วก็จะดูแลกันไปอย่างเงี้ยนั่นแหละครับ นั่นคือคู่ของเรา นะครับ ผมก็ภาวนาว่า ก็ขอให้เจอสักทีหนึ่งนะครับประมาณนี้นะครับ มันอยู่ที่พรหมลิขิตนะครับทุกคนนะครับเรื่องคู่ครองนะครับอย่าไป อะไรมากมายยิ่งตามหา หรือวิ่งหาก็เหมือนจะแทบหาไม่เจอนะครับ บางครั้งความรักมันก็มาของมันเอง นะครับ ตอนนี้ผมอยู่บ้านผมยังไม่เจอใครก็ยังไม่เจอไง ถ้าผมได้ออกไปทำงานได้เจอคนนั้นเจอคนนี้อาจจะไป ปิ๊งปังกับสาวไหนมันก็เป็นไปได้ นะครับ ก็ต้องรอดูว่า จะเป็นยังไงเนาะ <coughs> ผมอยากหายไข้มากเลยนะทุกคนนะ เพราะว่าเราจะได้ทำงานเต็มที่ไงตอนนี้ผมไข้อยู่ทำงานไม่เต็มที่เลย ขนาดถ่ายคลิปวันนี้ยังเหนื่อยๆเลยนะครับท่าน นะครับ คือทำอะไรมาต้องเต็มที่นะครับแรงด้วยใจด้วยนะต้องเต็มที่มันถึงจะแล้วเสร็จง่าย อันนี้อุปสรรคผมคือการเจ็บไข้ได้ป่วยนี่แหละ นะครับ เราก็ไม่อยากเจ็บไข้ได้ป่วยหรอกแต่ว่า เมื่อมันเป็นไข้แล้วก็ต้องรีบรักษา เราผมก็รักษาไปรอบนึงแล้วนะอุตส่าห์ฉีดยาไปรอบนึงก็ ยังไม่หายขาด นะครับสงสัยต้องกลับไปซ้ำอีกเข็มหนึ่งนะฮะ ใช่เลยครับทุกคน เดี๋ยวรอดูอาการพรุ่งนี้ถ้าผมไม่ไหวจริงผมก็ไปซ้ำอีกเข็มหนึ่งนะครับขอหมอ ฉีด1เข็มเลย ตอนนี้แปลงดอกนายตื่นสายนะครับ มันก็มาพร้อมกับหญ้าอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะหาเวลามาถอนหญ้า แต่พรุ่งนี้ที่เรารู้ต้องตัดไม้ค้ำดอกดาวเรืองก่อน เพราะมัน เริ่มโค่นครับ มันเริ่มโค่นอีกแล้วนะครับ ปัญหาเดิมของดาวเรืองพันธุ์ใหญ่คือต้นสูง ดอกเยอะ น้ำหนักเยอะ มันก็จะโค่น ต้นมันก็จะล้มลงนั่นแหละครับทุกคน แต่สำหรับ อันนี้คือเป็นสีเหลืองเข้มเนี่ย มันไม่โค่นหรอกครับ มันแคะครับ มันได้เท่านี้แหละครับทุกคนเนี่ย ดูจากทรงแล้วมันเหมือนจะไม่ค่อยโตแล้วนะครับ ใช่นะครับ มันเหมือนจะไม่ค่อยโตแล้วนะครับ ตรงนี้นะ <coughs> วิธีแก้ก็คงจะต้อง ปลูกใหม่อ่ะ นะครับ สงสัยผมจะได้สั่งต้นกล้ามาปลูกใหม่นะ เพราะว่า มันไม่โตนะ ตรงนี้ต้องใส่ปุ๋ยใส่ดินดีๆหน่อยนะครับ มันแคะจริงๆนะทุกคนเนี่ย แคะจริง แก้ก็ต้องใส่ดินใส่ปุ๋ยใหม่ นะครับ มันถึงจะโตกว่านี้นะครับ ชุดแรกไม่ประสบความสำเร็จนะครับ ชุดนี้นะ แต่ว่าชุดที่สองที่เอามาปลูกนี่คือโตเต็มที่เลย นะครับ ก็ถือว่าโอเค เนี่ย ชุดแรกเริ่มเหมือนจะแก่แล้วนะครับ เร็วมากเลย เพราะมันผมสั่งมานานแล้วด้วย อ๋อวันนี้เสียงผม ไม่ค่อยอยากจะพูดเท่าไหร่เลยนะครับ มันทรมานมากนะฮะ คืนนี้ไลฟ์สดผมอาจจะพูดน้อยๆหน่อยนะทุกคน นะครับ พูดพักบ้างอะไรบ้าง เพราะว่าเซฟเสียงครับ ตอนนี้ยาก็ ที่กินนะเนาะมันก็ไม่ค่อยแรงอะทุกคนกินยาเข้าไปเหมือนมันไม่ค่อยหายนะ นี่ครั้งแรกเหมือนกันนะที่ฉีดยาเข็มหนึ่งแล้วมันไม่อยู่ ปกติผมฉีดแค่เข็มเดียวผมก็อยู่แล้วนะอาการไข้ก็หายขาดเลยนะแต่รอบนี้แปลกมาก นะครับฉีดไปเข็มหนึ่งเหมือนจะดีขึ้นแต่ ทำไปทำมาเอ้า อาการเริ่มเป็นหนักนะครับ หรือว่ายาเข็มแรกไม่แรงนะ พรุ่งนี้ดูจากทรงน่าจะได้โดนเข็มนะฮะ อีกเข็มหนึ่งนะครับทุกคนไม่งั้นผม ทรมานแล้วก็ ทำงานอะไรลำบากนะครับจริงนะ เวลาไม่สบายมันไม่มีกระจิตกระใจทำงานเลยนะ ก็ต้นผักหวานนะครับ สายมันไม่ถึง ต้องฉีดเอาครับ รู้สึกว่ากระถินนะฮะกระถินเดี๋ยวพรุ่งนี้เก็บไปจิ้มน้ำพริกดีกว่า ตรงนี้มียอดกระถินอยู่นะครับ ก็ดีใจที่ผักหวานมันแตกยอดแล้วนะครับแต่ว่า ผมจะไม่เก็บยอดนะครับเพราะว่ากลัวมันไม่แตกอีก เอาไว้เก็บหน้าฝนดีกว่าเก็บหน้าแล้งกลัวใบมันไม่ค่อยแตกหรอก เอ็นกระถินนะครับในกระถิน ลดสักหน่อย เดี๋ยวพรุ่งนี้เก็บกินแล้วนะ เก็บยอดกระถินกินกับน้ำพริกนะครับ อร่อยๆนะฮะ โอ้โห ตอนนี้ก็เหมือนจะเริ่มไอด้วยอะไรด้วยนะ เหมือนมีสลงเสลดอยู่ในคอด้วยทุกคนนะฮะ โอเค แค่นี้ครับ พรุ่งนี้เช้าค่อยรดต่อนะครับ โอ้สวยงามนะทุกคนนะครับ นี่ครับช่วงคืนนะดอกไม้ก็ยังเหลืองอร่ามนะครับสวยงามนะครับทุกท่าน เนาะ นะครับเนี่ยแปลงนี้สมบูรณ์นะครับ ก็ผมคิดว่าน่าจะได้สั่งกล้ามาปลูกใหม่แล้วนะเพราะว่าชุดเนี้ยเริ่มแก่แล้วแล้วก็เริ่มแบบไม่โตแล้วนะครับจริง ชุดนี้มันเริ่มแกน นะครับสงสัยต้องสั่งมาปลูกใหม่ โอเค ครับ ก็เดี๋ยวแมงกะบี้ก็จะอาบน้ำนะครับแล้วก็จะมาไลฟ์สดพูดคุยกับ FC ในค่ำคืนนี้นะครับผม ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ